สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องพบกันวันอังคารที่ 19 เมษายน 2022 นะครับวันนี้ภาวนาพร้อมกันนะครับด้วยบทอ่านจากสุนทรพจน์ของนักบุญอาธนาซิโอแห่งอันทิโอกพระสังฆราชในหัวข้อที่บอกว่า พระคริสตเจ้าต้องผ่านความทุกข์ทรมานก่อน จึงจะเข้าสู่ สิริรุ่งโรจน์ของพระองค์นะครับก็เป็นข้อความบทความที่เกี่ยวข้องกับปัสกาเราอยู่ในบรรยากาศของความ ชื่นชมยินดีวันสมโภชปัสกาอยู่นะครับก็ท่านนักบุญก็เขียนไว้ก็บอกว่า จำเป็น ที่พระคริสตเจ้าต้องรับทรมานพระทรมานของพระองค์เป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้เด็ดขาด พระองค์เองได้ตรัสไว้เช่นนี้เมื่อพระองค์ทรงเรียกศิษย์ของพระองค์มา พวกเขาเป็นคนเบาปัญญาและเชื่อยาก เพราะเขาไม่ยอมรับรู้ว่าพระองค์ต้องผ่านความทุกข์ทรมานมาก่อน จึงจะได้เข้าสู่สิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ พระองค์ได้ทรงสละ สิริรุ่งโรจน์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงมีอยู่กับพระบิดาตั้งแต่ก่อนเนรมิตโลกและได้เสด็จมาช่วยประชากรของพระองค์ให้รอด ความรอดนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ก็โดยพระทรมาน ของผู้ให้กำเนิดชีวิตเท่านั้น ตามที่นักบุญเปาโลสอนไว้เมื่อท่านกล่าวว่า ผู้ให้ชีวิตเองได้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จครบบริบูรณ์โดยพระทรมาน เพราะเห็นแก่เราพระองค์ได้ทรงสละพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ชั่วคราวพระสิริรุ่งโรจน์นี้เป็นของพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นพระบุตรแต่องค์เดียวของพระบิดา แต่โดยทางกางเขนพระองค์ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์นี้คืนมาอีกในร่างกายที่พระองค์ได้รับ นักบุญยอห์นได้อธิบายถึงน้ำซึ่งพระคริสต์เจ้าได้ทรงกล่าวถึงเมื่อพระองค์ตรัสว่า ผู้ที่มีความเชื่อในเราจะมีธารน้ำทรงชีวิตไหลออกจากเขา นักบุญยอห์นกล่าวในพระวรสารว่า พระองค์ตรัสถึงพระจิตเจ้าซึ่งผู้เชื่อในพระองค์จะต้องได้รับ เท่าที่เขายัง ไม่ได้รับพระจิตเจ้าก็เพราะพระเยซูเจ้ายังไม่ได้เข้าสู่สิริรุ่งโรจน์ สิริรุ่งโรจน์นี้พระองค์ทรงหมายถึงการตายบนไม้กางเขนด้วยเหตุนี้พระองค์จึงได้ทรงอธิษฐานต่อพระบิดาก่อนที่จะทรงรับทรมานวอนขอสิริรุ่งโรจน์จากพระบิดาซึ่งพระองค์ได้ทรงมี ร่วมกับพระบิดาก่อนสร้างโลกครับพี่น้องก็เป็นความ ข้อความที่นักบุญอาธานาซิโอแห่งอันทิโอกพระสังฆราชก็ได้อธิบายชัดเจนถึง พระชนชีพของพระเยซูเจ้าบนโลกนี้นะครับ ก็ท่านพูดไว้ในหัวข้อที่บอกนะบอกว่าพระคริสตเจ้าต้องผ่านความทุกข์ทรมานก่อน จึงจะได้เข้าสู่พระสิริรุ่งโรจน์แต่ความจริงแล้วท่านก็อธิบายไว้ในสิ่งที่เราได้ฟังตะกี้นั่นก็คือ พระเยซูเจ้าพระคริสตเจ้าเนี่ยพระองค์ก็ได้ มีพระสิริรุ่งโรจน์รับพระสิริรุ่งโรจน์พร้อมกับพระเบญเจ้าพร้อมกับพระบิดาแล้วตั้งแต่ก่อนสร้างโลกด้วยซ้ำไปอยู่กับพระองค์ตั้งแต่นิรันดรแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความรักที่พระเจ้ามีต่อมนุษย์นั้นพระองค์ก็ ละทิ้งพระสิริรุ่งโรจน์ที่อยู่กับพระบิดานั้นลงมาเกิดในโลกนี้มารับสภาพความเป็นมนุษย์อยู่ในโลกนี้แล้วก็มาดำเนินชีวิตในโลกนี้เหมือนกับมนุษย์ ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์และสุดท้าย ก็ถูก ทรมาน ถูก ตรึงกางเขนแล้วก็ตายบนไม้กางเขน แล้วก็พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ก็ได้รับกลับคืนมาด้วยการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์ในการที่พระองค์เสด็จกลับเป็นขึ้นมาจากความตายนั้นคือพระสิริรุ่งโรจน์ที่พระองค์กลับมาและเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกนั้นเป็นแบบนั้นก็อธิบาย ท่านนักบุญอาธนาซิโอก็อาธนาซิโอเนี่ยก็อธิบายไว้นะครับแบบนี้ให้เข้าใจแบบ มนุษย์เลยนะครับเข้าใจแบบมนุษย์ท่านก็อธิบายไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าอธิบายความจริงแล้วพระเยซูเจ้าพระองค์ก็ มีทั้ง สภาพพระเป็นเจ้าสภาพมนุษย์เราก็ทราบแล้ว และพระองค์นั้นก็ได้ มารับทรมานยอมรับความทุกข์ทรมานในโลกนี้ในความเป็นมนุษย์นั้นแล้วก็มาตายแต่นักบุญยอนนะก็จึงพูดเสมอนะครับบอกว่า พระองค์พูดถึงพระจิตเจ้า ซึ่งผู้ที่เชื่อในพระองค์ต้องได้รับ เขายังไม่ได้รับพระจิตเพราะพระเยซูเจ้ายังไม่ได้เข้าสู่พระสิริรุ่งโรจน์หมายความว่าจะรับพระจิตเจ้าก็เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์และเสด็จกลับเป็นขึ้นมา คือวันปัสกาเนี่ยมนุษย์ก็จะได้รับความรอดรับพระสิริรุ่งโรจน์พร้อมกับพระองค์นั่นเอง พระสิริรุ่งโรจน์ที่แท้จริงแล้วนั้นก็ ภาพรวมก็คือหมายถึงการตายบนไม้กางเขนที่นักบุญยอนบอกนักบุญยอห์นบอกอย่างนี้ ตายบนไม้กางเขนและด้วยเหตุนี้พระองค์จึงอธิษฐานต่อพระบิดา บนไม้กางเขนนั้นก็ขอพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาเจ้า แล้วก็ พระองค์ก็ ดำเนินชีวิตแล้วผมก็สิ้นพระชนม์แล้วผมกลับเป็นขึ้นมาเพื่อรับสิริรุ่งโรจน์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง เราได้เฉลิมฉลองได้สมโภชปัสกาฉลองพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า แน่นอนเราที่มีความเชื่อเราที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เราก็ ชื่นชมยินดีและเราก็ได้รับพระสิริรุ่งโรจน์นั้นจากองค์พระเยซูเจ้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ ใช้ ความชื่นชมยินดีใช้ความรักที่พระเป็นเจ้าประทานให้กับเรานั้น พร้อมที่จะรักคนอื่นพร้อมที่จะทำดีกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกนี้และก็พร้อมที่จะดูแลและก็ทำให้ทุกคนในโลกนี้นะครับเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างนั้นจะได้รับความชื่นชมยินดีด้วยได้รู้จักกับความรักของพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด